ตัวช่วยแก้ปัญหาลูกท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งนานๆหลายวันถ่ายถ่ายก้อนใหญ่ถ่ายเม็ดกระสุนนะคะ ไฟเบอร์เด็กกล่องเขียวกล่องนี้นะคะ ให้ลูกทานได้ทุกวันไหมคะแม่เบอร์สำหรับเด็กนะคะกล่องเขียวกล่องนี้นะคะ มีส่วนประกอบคือพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกซึ่งทำหน้าที่คือปรับสมดุลลำไส้ให้ลำไส้ดีอึนิ่มพอลำไส้ลูกดีภูมิคุ้มกันลูกก็จะดีตามไปด้วยในลำไส้เป็นที่อยู่ของเซลล์ภูมิคุ้มกันมากมาย เราดูแลลำไส้ลูกดีภูมิคุ้มกันลูกก็จะดีตามไปด้วย ก็จะมีส่วนช่วยนะคะทำให้ลูกแข็งแรงลดการเจ็บป่วยลูกได้ดังนั้นจะให้ลูกกินไฟเบอร์เด็กกล่องเขียวนี้ทุกวันก็ได้ค่ะหากวันไหนนะคะ ที่ลูกกินผักผลไม้เก่งและถ่ายดีอึนิ่มอยู่แล้วนะคะ วันนั้นจะไม่ให้ลูกทานก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามคุณแม่จะต้องดูแลให้ลูกนะคะ รับประทานอาหารที่หลากหลาย เสริมให้ลูกนะ ดื่มน้ำให้พอเพราะว่าถ้ากินแต่ไฟเบอร์อย่างเดียวนะคะ แล้วกินน้ำน้อยก็จะเหมือนไฟเบอร์แห้งดังนั้นนะคะ อยากจะทำให้ลูกนะคะ อุจจาระดีอึนิ่มนะคะ ก็ควรที่จะให้ลูกนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอเหมาะสมกับวัยของเขาได้ค่ะ แล้วก็ส่งเสริมให้ลูกนะคะ ออกกำลังกายค่ะ ให้เหมาะสมกับวัยนะคะ เพื่อให้ลำไส้น้องเคลื่อนไหวได้ดีนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ลูกนะคะ ขับถ่ายดีอึนิ่มก็อย่าลืมฝึกการขับถ่ายให้ลูกด้วยนะคะ สามารถฝึกได้นะคะ ที่ลูกอายุประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีค่ะหมดทั้งมวลนี้นะ ก็จะช่วยทำให้ลูกนะคะ ขับถ่ายดีอึนิ่มค่ะ มองหาตัวช่วยแก้ปัญหาท้องผูกในเด็กนะคะ สามารถเลือกไฟเบอร์เด็กกล่องเขียวกล่องนี้นะคะ ให้ลูกทานได้สามารถทานได้ที่ลูกนะคะ อายุ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ ได้ตะกร้าแม่นะ